สวัสดีวันเสาร์นะทุกคน วันนี้ใส่ชุดสีดำ เสื้อก็ดำ เกงก็ดำ <laughs> เตรียมตัวไปงานนะคะ ไปงานเขาเรียกว่าถ้าเป็นชาวพุทธเขาเรียกว่างานศพนะทุกคน แต่ ศาสนาอื่นเขาเรียกอะไรเนี่ยไม่รู้แหละ แต่ว่ามันก็เป็นงานที่เมื่อก่อนน่ะเนเคยตั้งใจว่าจะไม่ไปงานพวกนี้นะคะ เหตุผลก็เพราะว่า ตอนนั้นน่ะคิดว่าจะไม่วุ่นวายอะไรกับใครนะ ก็บริจาคเสื้อผ้าไปหมดเลย <laughs> ตอนหลังมาก็บางครั้งก็ต้องไปนะ แต่อย่างงานเนี้ย ที่จะต้องไปก็เพราะว่า คนที่เขากำลังจะกลับบ้านเนี่ยค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่นะ ก็มาทักทายกัน เพราะว่าเนะหายไป1วัน เมื่อวานไปยืดผมมานะคะ เพราะว่าหัวมันเริ่มเป็นสิงโตฟูละ แต่ว่าการไปยืดผมมันก็ต้องเจอสารเคมีเนาะ ก็เลยใช้วิธีดื่มน้ำเยอะๆ ทานเกลือดำเพราะมันขจัดโลหะหนัก พูดถึงเรื่องทานเกลือดำวันนี้ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ใครที่ดื่มเกลือดำได้ทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วอยากให้เอาเป็นเขาเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านนะ เพราะเนเนี่ยทดลองใช้เกลือดำจนแบบเนเขาเรียกว่ารู้จนหมดสิ้นเกี่ยวกับเกลือดำนะคะ มันก็เลยเป็นของที่หาถามว่ามันก็หาอาจจะไม่ง่าย แต่ว่ามันเป็นของที่ราคาจับต้องได้นะ อย่างตอนคืนใครที่ปวดฉี่บ่อยเงี้ย ใช้เกลือดำเข้าไปดื่มเกลือดำ ถ้าให้ดื่มง่ายบีบมะนาวนิดนึง ทำเป็นน้ำชงไว้เนาะ อย่างหลานเนเนี่ย เนจะทำน้ำเกลือดำให้เขาจิบทุกครั้งที่ไออะค่ะ แล้วพอเขาไอปุ๊บเนี่ยให้เขาจิบ ไอปุ๊บให้เขาจิบ จนเลิกไอแล้วเนี่ยก็แซวเขา เอาทำไมไม่ไอแล้ว <laughs> เขาบอกว่ามันไม่ไอแล้ว เพราะว่าดื่มน้ำตลอด แล้วก็เป็นน้ำเกลือดำด้วย เพราะว่าเกลือดำเขาจะมีฤทธิ์คล้ายๆกับยา ปฏิชีวนะอ่อนๆนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะ อยากให้ทดลองเอาไปใช้ดูนะ มันเหมือนการเรียนรู้อะทุกคน เราเป็นสายสุขภาพเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะ เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้นะ แล้วเราจะอยู่บนเกมที่ชนะทุกเกมอะค่ะ ต้องรู้ว่าเฮ้ยอะไรมันช่วยร่างกายได้ มีศาสตร์ไหนที่ช่วยร่างกายได้ ศาสตร์0 บาทอย่างเงี้ย เราต้องไปศึกษา ศาสตร์เกลือดำศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเงี้ย เราต้องไปศึกษาเราจะรู้ ซึ่งเนจั่วหัวเอาไว้ดูหนังดูละครให้ย้อนดูตัวเอง หนังและละครเนี่ยมันเป็นเหมือนเกมนะ เกมละครมันก็คือเกมก็คือโรงละครโรงหนึ่งสร้างขึ้น คำว่าภาษาเนี่ย เกมมันเป็นภาษาเนาะ แต่รูปแบบลักษณะก็คือมันคือการสร้างเหตุการณ์ขึ้นมา เหมือนกับ หนังเรื่องนึงสร้างเหตุการณ์ขึ้นมา ตัวเราก็เหมือนกันมันเป็นเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมา อย่างวันเนี้ยเนจะไปงาน จริงๆคนพุทธเขาเรียกงานศพเนาะ งานสีดำเนี่ย มันก็เป็นการสร้างเกมขึ้นมาเหมือนกัน เกมการที่คนเราเกิดมาเนี่ยจะมีรูปแบบชีวิตที่เกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยเป็นเกม ทีเนี้ยในเกมพวกนี้ค่ะ ถ้าเรารู้เท่าทันทุกๆอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย อย่างงานศพเนี่ยทุกคนถ้าเราไม่เท่าทันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนรู้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเนี่ย จะตกอยู่ใน สังคมของการที่เรา ไม่ด้อยค่าก็มีอัตราเพิ่มขึ้นนะเนาะเพราะเวลาสมมติงานศพแล้วเราไม่มีเงินเงี้ยเราต้องไปกู้เงินเข้ามาจัดเพื่อให้มันเท่าเทียมกับสังคมเนี้ยโหลำบากมากเลยทุกคนถ้าเราไม่เท่าเทียมเราไม่เท่าทันนะว่ามันคือเกมนะซึ่งตอนช่วงหลังมาเนี่ยก็เรียกว่าตัดจบแล้วนะคำว่าจบเรียนจบคือว่าอ๋อรู้แล้วว่าคำว่าโลกธรรม8เนี่ยมันคืออะไรอะไรคือมายาดูหนังดูละครย้อนดูตัวเรา เนี่ยในพุทธศาสนาสอนอริยสัจสี่เนาะสอนเรื่องของระบบชีวิตอะว่าแท้ที่จริงแล้วอะไรคือระบบชีวิตแต่อันนั้นจะเป็นแนวในเรื่องของข้างในก็คือจิตใจนะคะโลกภายในแต่ว่าเราจำเป็นต้องรู้โลกภายนอกด้วยถ้าเรารู้แต่โลกภายในอย่างเดียวเราจะอยู่โลกภายนอกยากทุกคนเราต้องรู้มันรอบ360องศาเนาะรู้รอบอะรู้ทั้งนอกรู้ทั้งในรู้ทั้งมายารู้ทั้งที่ไม่เป็นมายารู้ทั้งสิ่งที่ไม่มีและสิ่งที่มีนะเราต้องรู้หมดอย่างพูดถึงเรื่องงานศพวันนี้ปกติเนี่ยตั้งใจจะไม่ไปงานศพใครแล้วเพราะว่าเนะตั้งจิตเอาไว้ว่าไม่ได้ต้องการอะไรในชีวิตนี้เนาะคำว่าไม่ได้ต้องการคือว่าสมมติเราตายไปเนี่ย เราอาจจะถ้าเป็นไปได้ เอาศพเราไปให้ใคร บริจาคไปฝังไปเป็นปุ๋ยไปเป็นคือเมื่อก่อนเนี่ยฝึกการดูพวกเนี้ยว่าเฮ้ยมันเป็นไม่ใช่ของเราอะเนาะ บางคนมันก็จะชอบมาทดสอบแบบว่าเอา ให้อีกามากินเพื่อให้เรารู้สึกกลัวเราก็ไม่ได้รู้สึกกลัวถ้าทุกคนเข้าใจรูปชีวิตอะเราจะรู้ว่าโอ้ยเรามันเป็นแค่ดินน้ำลมไฟแค่ธรรมชาติเท่านั้นเองไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไปกว่าเป็นปุ๋ยเป็นอาหารหรือว่าไม่ได้ทำความเดือดร้อนแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราอยู่บนโลกเนี้ยค่ะเราจะไปฝังเงี้ยเดี๋ยวมันรบกวนชาวบ้านเนี่ยจะเผาเองเดี๋ยวชาวบ้านตกใจเนาะ เราก็ต้องเล่นตามเกมอะ เกมตอนเนี้ยเกมเขาก็ให้เป็นแบบเนี้ยแต่เราต้องรู้ค่ะว่าเนี่ยมันคือเกม เนี่ยเรากำลังอยู่ในโลกมายาอยู่เนาะ ซึ่งวันนี้ที่เนไปงานที่ไปเนี่ยไม่ได้หวังจะไปต้องการอะไรแต่ว่าครั้งหนึ่งผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่น่ารักเคยเอื้อเฟื้อเรา เราไปเพราะเราต้องการแสดงความรู้สึกขอบคุณเท่านั้นแหละ แต่ว่าในส่วนของตัวเนเองเนี่ยเนก็ตั้งใจไว้ว่าวันหนึ่งที่เราเสียชีวิตไปไม่ต้องมีใครมาเลยก็ได้เราไม่ได้ต้องการให้ใครจะต้องมาเดือดร้อนเพราะเรานะช่วงหลังมาเนี่ยเนก็จะ ทำระบบเนี้ยกับชีวิตแล้วก็ตั้งในจิตเอาไว้ว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรเพราะว่าถ้าเราต้องการแล้วมันไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะเป็นทุกข์เนาะ แต่ว่าเวลาที่เราจะให้มันต้องให้จากการไม่ได้ต้องการอะไรค่ะอย่างวันเนี้ยไปเพื่อแสดงความรู้สึก เราเขาครั้งหนึ่งเขาเคยดีกับเราเนาะเราก็ไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มเบื่อ ระบบของการที่จะต้องเขาเรียกว่าพิธีรีตองนะพิธีการอะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาที่เราเดินทางนะทุกคนชีวิตมนุษย์อ่ะคือการเดินทางมันจะมีระนาบเนาะ และคำว่าระนาบเนี่ยมันคือคลื่นพลังงานของเราเนี่ยมันจะค่อยๆถูกพัฒนายกระดับอะค่ะ คำว่ายกระดับในที่นี้คือจิตของเราจะถูกยกระดับยิ่งระดับมันเป็นใกล้เคียงธรรมชาติอะเราจะเข้าใจมายามากขึ้นว่าในโลกนี้มันเหมือนโรงหนังโรงละครนะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานศพงานเกิดวันเกิด มันคือเรื่องเดียวกันคือเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาว่าถ้าเธอไม่มี แต่งงานเธอไม่มีเงินเยอะๆเธอไม่เชิญแขกเธอก็เสียหน้าเสียตานะเธอจะเอาหน้าไปสู้ใครเขาไม่ได้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกน้อยใจด้อยค่าที่แบบคุณอากับเนไม่ได้แต่งงานกันนะเราเหมือนกับจับมือกันแล้วก็ผูกแขนเฉยๆแต่มันมีน้อยใจแต่มันก็ไม่น้อยใจคือมันก็หลายๆอารมณ์แต่จริงๆแล้วเนเป็นคนที่ไม่ได้ยึดมั่นอะไรพวกนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอกแต่ที่น้อยใจเพราะบางครั้งพอเราไปอยู่ในสังคมที่เขาจะต้องจัดงานหรูหราไม่ได้บอกว่าใครจัดงานหรูหราแล้วผิดนะแต่มันต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่เนาะแล้วเราเดือดร้อนไหมแล้วเราทำไปเพื่ออะไรแล้วประโยชน์สูงสุดของมันคืออะไร ซึ่งอย่างลูกสาวคุณอาเนี่ยแต่งงานเขาก็จัดอย่างดีมากซึ่งอันนั้นเขาก็พร้อมแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนใครนะแต่อย่างตัวนี้กับคุณอาเนี่ยเหมือนกับเรา ไม่มีอะไรกันมาเลยเนี่ยนะก็มาจับมือผูกแขนกันก็อยู่กันมาสุดท้ายเราจะรู้ว่าอัญมณีที่มีค่าที่สุดคือใจที่บริสุทธิ์ที่ดีที่มีเมตตาทุกคนวันนี้ถ้าทุกคนนะไม่มีจิตอันนี้ทุกคนจะมองไม่เห็นมายาข้างนอกอะค่ะ เพราะอย่างที่เนกล่าวไปทุกเรื่องราวมันถูกตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ย ตกเป็นทาสของการที่เรา ถ้าเราไม่มีเราก็จะทุกข์เนาะสมมติว่างานศพเมื่อก่อนเนเคยเห็นเวลางานศพเนี่ย เห็นคนที่เขาจัดงานแล้วเราก็สะท้อนตัวเราเนาะถ้าวันหนึ่ง เราไม่มีเงินแล้วเราดันจะต้องมาเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราจะทำยังไงกับชีวิตดีเนาะแต่คนรวยเนี่ยไม่มีปัญหาแต่คนจนเนี่ยโอ้โหทุกคน ความจนเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะบางคนเนี่ยแม้แต่โลงศพเขายังไม่มีหรือบางคนเขาจะมีเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะจัดงานงานเนี้ยซึ่งเอาจริงแล้วมันไม่ใช่แก่นสำคัญเลยค่ะสาระมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจไหมว่าอะไรเกิดขึ้น สาระของชีวิตคือเราต้องเข้าใจระบบการเกิดดับเนาะ อะไรคือเกมอะไรคือมายาเนี่ยคือสาระแต่มนุษย์คนหนึ่งจะเข้าถึงจิตใจจนกระทั่งไม่แคร์ต่อสังคมคำว่าไม่แคร์ต่อสังคมเนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าเราขาดกาลเทศะนะแต่หมายถึงว่าเราเข้าใจแล้วเราไม่ยึดมั่นที่ จะต้องเป็นเหมือนคนอื่นนะเนาะมันจะมีคำพูดอยู่คำพูดนึงเหมือนช้างขี้ขี้ตามช้างอย่างเงี้ย คือบางทีคนรวยมากๆเงี้ยเราก็ทำตามเขาไม่ได้เนาะ หรือแม้แต่เรื่องของการดูแลสุขภาพอะซึ่งเนเนี่ยเป็นคนคิดเชื่อมโยงกันนะทุกคนบางสูตรเนี่ยเราทำแบบเขาไม่ได้เราจึงจะต้องมีความเป็นปัจเจกเนาะแต่ทีเนี้ยปัจเจกอะสิ่งที่จะทำให้ปัจเจกหรือบุคคล ตนนั้นอะคนคนนั้นอะ ได้รู้ความเป็นจริงอะ มันจำเป็นจะต้องเข้าถึงความจริงในจิตใจของเราค่ะซึ่งความจริงในใจของเราเนี่ย บางคนก็จะแทนที่ด้วยเราจะได้พบพระเจ้าเราจะได้พบจิตผู้รู้เราจะมีปัญญาสูงสุดอะไรก็ตามที แต่มันคือความจริงที่มันมีอยู่แล้ว เป็นคำตอบอยู่ในจิตใจของเรานะเราต้องเข้าใกล้ความบริสุทธิ์มากๆเข้าใกล้ธรรมชาติมากๆเราจึงจะเห็นว่าโอ้แท้จริงแล้วโลกใบนี้เนาะมันครอบคลุมไปด้วยการปรุงแต่งมันมีมายาทุกมิติเลยแต่ถ้าเราหลงเข้าไปอยู่ในมายานั้นแล้วเราเนี่ย หลงโลกเนาะแต่เราไม่รู้ความจริงว่าอ๋อโลกมันเนี่ยเคลือบไปด้วยการปรุงแต่งแล้วการปรุงแต่งทุกๆอย่างเกมมายาทุกอย่างมันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมทั้ง8มีลาภก็อยากได้เพิ่มขึ้นอีกมียศอยากได้เพิ่มขึ้นมีเงินอยากได้เพิ่มขึ้น แต่มันมีแล้วมันมีแล้วมันก็จะไม่มีได้นะ ถ้าเราปฏิบัติกับมันไม่เป็นนะคะ อันนี้ถ้าเราไม่รู้เท่าทันเราก็จะหลงไปแข่งผิด คำว่าแข่งผิดก็คือไม่ได้แข่งกับตัวเองนะไม่เอาชนะตัวเองวันนี้บางคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบเปรียบเทียบอะมันจะเกิดการที่เขาเรียกว่าเปรียบเทียบเพราะมันมีอัตตานะมันมองไม่เห็นธรรมชาติจริงๆที่มนุษย์ไม่ได้มีอัตตาและไม่ได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเห็นจิตที่เห็นตรงนั้นมันจะสะท้อนการเกิดดับว่าโอ้ ที่สุดแล้วมันดับสลายไปหมดเลยอะต่อให้เราจะมีสัก ล้าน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 มีเงินมากมายก่ายกองมี DNA ที่แบบว่ามีอายุ500ปีอะ สุดท้ายมันก็จะต้องดับเพราะธรรมชาติของมันคือ เป็นอย่างเงี้ยทุกคน แต่ทีเนี้ย ที่เนพูดถึงว่าแต่เราจะอยู่ได้อย่าง Happy Ending Slinking เพราะอะไรทุกคนรู้ไหม เพราะเรามีวิชาที่มัน เหนือสุขเหนือทุกข์เขาเรียกว่า ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์นะก็คือนิพพานถ้าวันนี้ใครยังไม่ได้เรียนวิชานี้ยังไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไรวิชานี้อันนี้คือ เอามากเลยนะทุกคนทุกคนรู้ไหมเวลาเราศึกษาธรรมแท้ค่ะมันจะมีธรรมแท้กับธรรมไม่แท้ธรรมะกับธรรมเมาเนาะธรรมเมาคือยิ่งปฏิบัติยิ่งหลงโลกมากขึ้น ไม่เท่าทันโลก แต่การที่เราเท่าทันเนี่ยไม่มีใครรู้ใครหรอกทุกคน ธรรมะเป็นสิ่งที่พึงรู้ได้ด้วยตัวเองเราจะอยู่แบบ เหนือคำว่าเหนือก็คือเหนือต่อทุกสถานการณ์ที่เขาบางทีเราเห็นบางคนเขาเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเราไม่ได้ตัดสินเขาหรอกเพราะมันคือวาไรตี้นะมันคือมายาที่เป็นวาไรตี้เราก็ได้แต่ดูเฉยๆแต่เรามีหน้าที่ในการเข้าถึงความจริงของเราเองค่ะทุกคนน่ะจะต้องเข้าถึงความจริงด้วยตัวเองการปฏิบัติจิตใจนะปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่มีใครมาชี้ใครได้ว่าเธอเข้าถึงไหนถึงไหนทุกคนต้องพึงรู้ได้ด้วยตัวเองวันนี้เรา ยังไม่รู้ตัวของตัวเองเนี่ย มัน มันยังไม่ใช่นะทุกคน แต่พอเรารู้ตัวของตัวเองแล้วอ่ะมันจะเกิดอิสระแล้ว มันจะรู้แล้วว่าเอ้ยแท้ที่จริงเนี่ยมันมีสภาวะ ความเป็นอิสระอยู่เนาะ ความไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย ความไม่อะไรกับอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปวิตกไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องกลัวอะไรแต่มันเข้าใจพอมันเข้าใจมันก็อารมณ์แบบ เหมือนกับโอ้โหแบบว่า ตื่นแบบว้าวแบบ โอ้โหแล้วมันก็จะอยู่ในโลกนี้แบบที่เนบอก happy ending slinking เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันไม่ติดไม่ยึดเนี่ย แต่มันเล่นเป็นนะเนาะมันก็จะเล่นเป็นเล่นตามบทบาทเล่นตามหน้าที่มี acting ไหนเล่นไปก็เล่นแต่ไม่ติดไม่ยึด จะรวยก็รวยก็ไม่ยึดจะจนก็ไม่จริงๆแล้วไม่ควรจนหรอก เพราะจนแล้วมันทำให้ตัวเองลำบากด้วยแล้วบางทีมันก็เดือดร้อนคนอื่นก็ต้องไป ยืมเขาอะไรเงี้ยเนาะ แต่จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะมีได้เป็นได้ทุกอย่างถ้าเราจิตบริสุทธิ์จิตเนี่ยจะเป็นตัวที่นำพาเรื่องราวต่างๆเนาะซึ่งใครที่เป็นคนที่ฝึกจิตอยู่นะ ทุกคนจะรู้เลยว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วไอ้พฤติกรรมกายการพูดการแสดงออก มันมาจากความคิดเราทั้งหมดเลยเนาะมันมาจากไอ้ตัวจิตใจของเรานี่แหละอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมาจากจิตของเรา ถ้าสมมติวันนี้อารมณ์เราเสียตลอดเวลา ไม่มีวันดวงดีทุกคนทุกวันนี้นะที่เนะเป็นคนที่โชคดีมากเลยเพราะว่าเนะพูดคำว่าโชคดีและตั้งใจจะเป็นคนโชคดีเนาะ ที่เนะสุขภาพดีเพราะเนะก็ตั้งใจจะเป็นคนที่สุขภาพดีแล้วเวลาเราตั้งใจเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการเนาะเหมือนเราต้องการที่จะตั้งใจจะเป็นอิสระจากสุขและทุกข์เขาเรียกว่าหลุดพ้นน่ะมันก็ต้องมีหลักการในอริยสัจสี่เนี่ย ทำให้เราได้รู้หลักการก่อนว่าทุกข์คืออะไรสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมรรคคืออะไรมรรคเนี่ยจะอยู่ในส่วนของวิธีการปฏิบัติต้องทำ8ข้อนะเธอจะต้องปฏิบัติแบบนี้แต่ย่นย่อเป็นศีลเนี่ยคือการไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นสมาธิโฟกัสสิ่งที่เราทำค่ะ ปัญญาก็คือเมื่อเรามี การไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นแล้วเราโฟกัสสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องมันจะเกิดความรู้ก็เรียกว่าปัญญาที่รู้แจ้งรู้จริงรู้จากตัวเอง โดยที่ไม่ได้รู้จำจากคนอื่นท่องมาการรู้จำเหมือนคนเคี้ยวหมากให้เราเนาะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวคือ คายทิ้งแล้วเรากิน อันนั้นไม่ใช่รู้จากตัวเราเองค่ะ ถ้ารู้จากตัวเราเองเนี่ยมนุษย์อะเวลาที่เขา รู้แล้วอะนะ เวลาเราไปรับข้อมูลมานะแล้วเรามาพูดอะ พูดจากเรารู้จริงอะ มันจะพูดให้เราเข้าใจนะทุกคนแล้วทีเนี้ยมนุษย์มันก็จะมีความที่เป็นกลุ่มเป็นอะไรเหมือนดวงดาวนะทุกคนดวงดาวจะเป็นกลุ่มเป็นอะไรเนาะอย่างเนี้เนี่ยจะมี FC ที่ตามเนะมาใครที่ตามเนะมาเนี่ยเปรียบเสมือนเราเป็นกลุ่มดาวที่เราตามกันมาอย่างเงี้ยก็จะฟัง คล้ายๆกันภาษาเนี้ยคล้ายๆกันก็จะฟังเข้าใจ ฟังแล้วก็จะเก็ตเวลาอธิบายเนาะ แต่เหนือกว่านั้นนะทุกคนจริงๆแล้วเรามีศักยภาพที่จะฟังทุกอย่างเก็ตหมดเลยเหมือนกับว่าเราไปฟังฝั่ง แบบศาสนามีหลายศาสนาเนาะแต่ถ้าเป็นแก่นแท้เนี่ยคือเรื่องเดียวกันพูดเรื่องความเป็นอิสระทางจิตใจเหมือนกันพูดเรื่องของจิตวิญญาณเหมือนกัน เราฟังเราจะเข้าใจทุกอย่างเหมือนเราไปฟังหมออธิบายโรคอะเราก็จะเข้าใจทุกคนแต่ความเข้าใจนั้นอะ มันเป็นความเข้าใจที่แบบมันเหมือนพึงที่เราระลึกรู้ได้ด้วยตัวเราเองอะค่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะมีองค์ความรู้ตรงนี้ได้นะ อันดับแรกต้องรู้ ธรรมชาติของจิตใจตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่ากระบวนการที่มนุษย์คนหนึ่งเนาะจะรับข้อมูลแล้วแจ่มแจ้งแทงทะลุแทงลอดตลอดเนี่ยทุกคน จิตมันต้องบริสุทธิ์อ่ะมันไม่คำว่าบริสุทธิ์ในที่นี้คือมันไม่เกิดกระบวนการในการตัดสินผู้อื่น แต่ว่ามันจะเป็นกระบวนการของการที่เอ๊ะที่เขาพูดเช่นเนี้ย แล้วจิตอ่ะจิตที่ฉลาดเนาะมันเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์ประมวลผลนะทุกคนมันจะตามหาข้อมูลที่แบบสามารถที่จะเอามาแจกแจงได้จน ยกตัวอย่างเนาะเหมือนสมมติเราฝึกจิตนะ แล้วจิต การฝึกจิตเนี่ยฝึกมันจะมีการฝึกเพื่อรวยนะแต่ในยะที่เนะพูดถึงคือ ฝึกเพื่อจางคลายหรือว่าปล่อยวางในนิพพานเนี่ยนิพพานจริงๆอ่ะสอนเรื่องอารมณ์ของการจางคลายทุกครั้งที่เวลาเกิดการกระทบอะไรขึ้นมาเกิดเหตุการณ์เกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาแล้วเราอ่ะ พิจารณาไม่เป็นนะมันจะยิ่งพิจารณาก็จะยิ่งรู้สึก เป็นฝั่งกิเลสอ่ะไม่ดีก็ มันจะมีสองแบบดีกับไม่ดีนะ แต่ถ้าเราพิจารณาเป็นอ่ะมันจะจางคลายพอมันจางคลายมันเปรียบเสมือนการหลุดเป็นเปาะๆหลุดเป็นเปาะๆมันเหมือนการปลอกหัวหอมมาทุกคนจิตมันก็จะใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นแต่ถ้าทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์อะไรกับชีวิตแล้วเราพิจารณาปุ๊บ ชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบมันเกิดขึ้นมันมีการไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ มันยังไม่เข้าถึงความเป็นธรรมชาติอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันพิจารณาแล้วมันอ๋อ มันเห็นสภาวะของการเกิดดับการจางคลายมันจะไม่มีการบอกว่าอันนั้นดีหรืออันนั้นไม่ดีแต่มันเป็นการเข้าใจอันเนี้ยเราก็เหมือนกับเป็นการพัฒนาจิตเป็นการเพิ่มศักยภาพที่เนบอกว่าเราระนาบของจิตของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่เวลาที่เราอยู่ในระนาบที่สูงๆอะค่ะเราจะเห็นระนาบของคนที่อยู่ข้างล่างแล้วเราก็ต้องมีการเล่นให้เป็นเนาะคำว่าการเล่นให้เป็นก็คือว่าอย่างบางทีอะโลกนี้เขายังมีงานศพกันอยู่ <laughs> นะทุกคน เราก็ต้องเนียนตามเขาไป อย่างเนะเนี่ยแต่เนะก็ไม่ได้ไปทุกงานอันนี้งานที่ไปก็ต้องการไประลึกถึงคุณความดีของคนที่เขาเคยดีกับเรา เราก็ให้เกียรติเขาก็ไปแต่ว่าในตัวของเราเนี่ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นแค่มายาเฉยๆวันหนึ่งที่เราจากไปสำหรับตัวนี้ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีงานด้วยซ้ำนะมันไม่ได้สาระสำคัญของชีวิตแก่นจริงๆคือตอนเราอยู่อะค่ะเราได้ให้ประโยชน์จนมัน ที่สุดแล้วที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าหมดจดแล้วนะให้ประโยชน์จนไม่ต้องมาแบบ รู้งี้ฉันน่าจะทำอย่างนั้นรู้สึกเสียดายจังเลยตอนนั้นฉันน่าจะทำอย่างนี้น่าจะทำกับแม่ให้ดีกว่านั้นน่าจะทำกับคนนี้ให้ดีกว่านี้คือเนี้ยอยู่แบบ ไม่มีคำนี้แล้ว สิ้นสุดเลย คำว่าสิ้นสุดคือเราต้องอยู่กับคนอื่นเรากับวันสุดท้ายอะ ดีให้สุด อธิบายอะไรให้แจ้งให้สุดไม่ต้องติดใจไม่ต้องอะไรกัน เขาเรียกว่ามันเป็นความตรงไปตรงมาเนาะ ทั้งนอกทั้งในแต่มันต้องมีศิลปะนะทุกคนความตรงเนี่ยแต่ว่าถ้าเราเป็นคนมีจิตอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสิ้นสงสัยในสิ่งต่างๆเนาะแต่ทีเนี้ยกว่าที่คนเราจะมาถึงจุดเนี้ยมันต้องเกิดจากกระบวนการของการทำต่อเนื่องนะคะมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอยนะ คำว่าของเก่าของแต่ละคนเนี่ย บางคนแม้มีของเก่าแต่ประมาทเลินเล่อไม่มีการ ขัดเกลานะมันเหมือนกับ แท่งอะไม่มีการฝนต่อเนื่องต่อเนื่องไม่หยุด แท่งมันก็ไม่มีวันคมค่ะ เหมือนการที่เราปฏิบัติเรื่องใดๆก็ตามที มันต้องทำอย่างต่อเนื่องไม่มีสิ้นสุดจะสุดก็ต่อเมื่อเรา หมดลมและหมดเวลา อาจจะไปทำ ในมิติอื่น ต่อไปก็ได้แต่ตอนนี้อยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะได้ทำเนาะยิ่งใครที่แบบพร้อมในเรื่องของ สถานที่สิ่งแวดล้อมกัลยาณมิตรข้อมูลข่าวสาร ความเป็นอยู่ซึ่งเอาจริงนะอันนี้มันก็ช่วยสนับสนุนนะแต่จริงๆแม้แต่ความทุกข์ที่มากๆอ่ะเอาจริงๆแล้วมนุษย์อ่ะส่วนใหญ่ทุกคนสังเกตไหม บางคนเนี่ยเขาเอาทุกข์มา เป็นปุ๋ยอะนะเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้เขาแบบได้มีการพัฒนาจิตและเท่าทันและอยู่ในโลกนี้อย่าง Happy Ending Slinking ที่ได้พูดคำนี้ก็คือว่าเพราะเขาไม่ยึดมั่นยึดติดแล้วเขาก็จะไม่โง่ที่จะเป็นทุกข์อะไรเกิดขึ้นมาเหตุการณ์เกิดขึ้นจะไม่เป็นทุกข์เมื่อก่อนเนตตีโจทย์ไม่แตกเรื่องของการตายนะทุกคนเนตตีโจทย์ไม่แตก ยังงงและสับสนมากเราเป็นเด็กเนี้ยเนาะ เมื่อก่อนเราไปงานศพเพราะเราไม่เข้าใจแล้วเราก็แค่รู้ว่าไปเพื่อไปดูคนอื่นเขาร้องไห้รู้สึกดีเพราะว่าชีวิตเราอะ เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่อยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยพอเห็นคนอื่นร้องมันจะได้เหมือนแบบแบ่งๆกันไป <laughs> มีเพื่อนที่เศร้าๆอะไรเงี้ยนะ อันนั้นเป็นความคิดเด็กพอโตขึ้นมาก็เริ่มสงสัย แต่พอโตขึ้นมาอีกก็เลยอ๋อรู้แล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็เป็นกฎที่เราเนี่ยถูกโปรแกรมมาเหมือนกันนะในมิติของตอนก่อนเราจะเกิดนะมันจะต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพวกเรา ว่าเราเกิดมาแล้วเดี๋ยวเราก็มีการชราภาพไป หมายถึงว่าเซลล์มันเสื่อมลง คนดูแลไม่ดีก็เจ็บป่วยด้วยแล้วก็มีการเสียชีวิตไป ซึ่งเอาจริงการเสียชีวิตเนี้ยมันไม่ได้เป็นการ ตายถ้าเทียบในอีกมิติเนาะแต่มันเป็นความดีมากเลยที่จะต้อง ออกจากคุกนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าขันธ์ห้ามันเป็นเหมือนตัว กรงขังอะทุกคนแต่ทีนี้มนุษย์อยู่จนติดเนาะ ติดแบบว่าโอ้โหแบบนี่มันคือของฉันแล้วนี่บ้านฉันฉันไม่อยากออกไปอะไรเงี้ย คนที่คิดอย่างนี้นะเพราะว่ามันติดเนี่ยติดแล้วอยู่จนชินแล้วไม่อยากออกไปแล้วยึดร่างกายแล้วแต่ความจริงมันมีอะไรที่ work ที่แบบว้าวกว่านี้เยอะ มันมีอะไรที่สวยงามกว่านี้เยอะนะอย่างที่เนะโพสต์ไปอะ ต่อให้อัญมณีเพชรที่มันเลอค่าอะไรเท่าไหร่มันสู้จิตบริสุทธิ์ไม่ได้เลยทุกคน จิตที่บริสุทธิ์เนี่ยมันขนลุกขนพองเนาะมันโหมันว้าวมากเวลาเราทำฝึกสมาธิแล้วเราเห็นพวกเนี้ย บางคนเนี่ยเคยแบบมีประสบการณ์ที่ เหมือนกับว่าตายไปไม่อยากกลับมาเกิดเลยอะไม่อยากออกไม่อยากกลับมาร่างแล้วเพราะว่าไปเจอประสบการณ์ที่เฮ้ยมันมีสิ่งที่ว้าวกว่านี้กว่าเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ มีอีกมิติหนึ่งนะก็คือโลกภายในเราอะมันมีอะไรที่แบบ ที่มันไม่ต้องมาโดนกักขังกับ ขันธ์ห้าเนี่ยทุกขังเนี่ย ทุกเขาเรียกทุกขังเพราะมันขังมันจะต้องมีสภาพเนี้ยในร่างกายของเราเนาะ มันมีอาการร้อนอาการหนาวอาการเจ็บอาการปวดเป็นธรรมชาติขันธ์ห้าเนี่ยเป็นที่รองรับ ความรู้สึกต่างๆทั้งดีและไม่ดีด้วยสัมผัสต่างๆสัมผัสในเชิงที่แบบอร่อยอร่อยสัมผัสของความรู้สึกต่างๆนานานะเพราะเราอยากได้รับมันไงคะ รวมถึงสัมผัสของการเจ็บปวดด้วยแต่เป็นเครื่องมือชั่วคราวเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเราไปยึดว่ามันเป็นของเราซะแล้วอ่ะโอ้มันยากมากเลยทุกคน แล้วพอยึดเสร็จ เขาเรียกว่าเหมือน memory นะความหน่วยความจำก็คือสัญญาของเรานี่แหละ ก็จะไป กลับไปเป็นอย่างนี้อีกชอบเพราะยึดเนี่ยยึดแต่ถ้าเราแบบโอ้เรารู้ว่าไม่ได้เดี๋ยวฉันจะเป็นอย่างนี้อีกไม่ได้ฉันมันมีอะไรที่ว้าวแล้วดีกว่านี้เยอะก็คือเราฝึกจิตจนเป็นอิสระนิพพานนั่นแหละ มันว้าวกว่ากันเยอะมันจะแฮปปี้มันเหมือนอมตะธาตุที่แบบ มันไม่ต้องมาเจอสภาวะทุกขัง อะไรแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้มาคุยสบายๆเพราะว่าในระหว่างที่รอคุณอาเดี๋ยวกำลังจะออกเดินทางไปแล้วไปที่วัด หนึ่งซึ่งจริงแล้วไม่อยากไปแต่ว่า ด้วยอย่างที่กล่าวไปนะคนนี้เขาเคยมีอุปการะคุณกับเราเราก็จะไปแสดงความรู้สึกขอบคุณกับเขาสำหรับใครที่ อยากฝากไว้นะช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นที่ร้านนี้นะทุกคนเรื่องเกลือดำเนี่ยอยากให้ทุกคนใช้เกลือเมื่อคืนเนนอนเนี่ยเนเป็นคนที่ชงเกลือดำนอนแล้วทุกคนลองชงเกลือดำทิ้งไว้ในห้องนอนนะ แล้วดื่มแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าคนที่ฉี่บ่อยๆนะ จะลดการฉี่บ่อยเพราะเกลือดำเขาจะช่วยดึง แร่ธาตุปกติเวลา คนเราปัสสาวะมันจะเอาแร่ธาตุออกไปด้วยแล้วร่างกายก็จะต้องการดื่มน้ำอีกเพื่อให้ได้เหมือนกับให้ได้น้ำเพื่อเอาแร่ธาตุออกมาเนาะแต่พอเราดื่มเกลือดำไปปุ๊บโอ้โหกลับไม่ฉี่บ่อยนะทุกคนอันนี้ลองทดลองดูนะ กับอีกอันนึงปวดท้องเงี้ยใช้เกลือดำเลยนะคะแล้วเวลาเรากินเกลือดำเนี่ยเขาช่วยดึงโลหะหนักด้วยซึ่งเนเนี่ยเวลาเนไปยืดผมยืดอะไรเนี่ยเนก็จะ ทานเกลือดำนะอย่างเวลาเราใช้ลิปสติกถ้าเราไม่ได้ใช้ยี่ห้อดีมันจะมีโลหะหนักเนาะหรือเวลาที่เราไปกินอะไรที่เป็นสารตะกั่วเงี้ยมันจะมีโลหะหนักนะคะถ้าเราใช้เกลือดำได้เขาช่วยนำโลหะหนักออกมาเขาทำให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนเดินสะดวกอันเนี้ยใครที่ยังไม่รู้จักเกลือดำหาไปทานแล้วฝึกทานนะหลานเนี้เนี่ยสแตมเนี่ยอายุเท่าไหร่เอง <laughs> หลานเขียนคิ้วทุกคนขอโทษทีสแตมเขาทานเกลือดำแบบทุกวันเลยนะคะโอเคนะเห็นหลานแล้วขำขออนุญาตนะทุกคนได้ขออนุญาตลาก่อนเดี๋ยวไปดูหลานก่อน บ๊ายบายนะคะ